Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ คณาจารย์และนักศึกษาทุกท่าน ผมอาจารย์ดรอัตภาพมณีเติม นะครับ อาจารย์ประจำสาขาการจัดการสารสนเทศทางธุรกิจ เนื่องใน วาระขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ก็ขออวยพรให้นักศึกษาทุกชั้นปีทุกคนนะครับ อาจารย์ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุข นะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา มีกำลังแรงกายแรงใจและสุขภาพที่แข็งแรงตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นี้ กับผมนายธราเทพ วงศ์กัลยา คณะวิทยาการจัดการ เทคโนโลยีสารสนเทศ ขอให้อาจารย์และเพื่อนๆในคณะมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิทุนาครับ จากสาขาการจัดการครับ ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้คณะครูอาจารย์นะครับ และพี่น้องๆในสาขานะครับ มีแต่ความสุขมากๆครับ และก็ขอให้คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาครับ แล้วก็สุขภาพดีตลอดไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายแสงเพชรรู้ด้วงนะครับ สาขาการจัดการสารสนเทศทางธุรกิจครับ ปีนี้ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ ทั้งคณะครูแล้วก็คณะเพื่อนๆในสาขานะครับ มีความสุขมากๆ ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพีรเพชร จันทร์ขำ สาขาการจัดการสารสนเทศทางธุรกิจครับ ปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้อาจารย์เพื่อนๆ และพี่ๆน้องๆมีความสุข ปราศจากทุกข์สุขภาพดี ปลอดโรคปลอดภัยทุกวัน สมดังใจตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายทัศมัยแป้งหอมนะครับจากสาขาการจัดการสารสนเทศนะครับ ปีใหม่นี้ผมก็ขอให้ ครูบาอาจารย์ทุกท่านและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังปรารถนานะครับ รวยๆเฮงๆครับผม